ชุดเฟืองร่วมเกียร์นะครับ ที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูไปนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆประหยัดมากกว่านั้นได้นะครับ เพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยมันอาจจะเสียเฉพาะ ตัวหนอนที่อยู่ในเฟืองเกียร์ร่วมเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ง่ายๆจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพื่อนๆเห็นไอ้ตัวหนอนเล็กๆ ตรงนี้ไหม สามตัวเนาะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดนะถ้าเกิดนะครับ เพื่อนๆเสียเฉพาะ ตัวตัวนี้นะครับ จะบอกไว้เลยว่านะครับ มันก็ มีแยกนะครับเผื่อใครเสียตามตรงจุดแบบที่ผมบอกเนาะจะได้ไม่ต้องไปยกเฟืองแบบนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเฉพาะ เฟืองเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะตัวหนอนมันได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าตัวหนอนมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ นี่ก็คือ ตัวตัวหนอนเกียร์นะครับ มันจะเหมือนกันทุกเกียร์นะครับ นี่นะฮะนี่อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยเฉพาะเฟืองเอ้ยไม่ใช่เฉพาะตัวหนอนมันก็มีแยกนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เนี่ย อันนี้คือเฟืองเกียร์ อ่าร่วมถอยนะของหนึ่งจุดเก้านะฮะเนี่ย เนี่ยตัวหนอนจะอยู่ตรง ตรงตรงนี้นะครับ มีเรื่องกันทั้งหมดอยู่สามจุดนะครับ สมมติว่าเราเสียเฉพาะเฟืองเกียร์ถอยก็นี่ จัดได้เลยนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ประหยัดไปอีกนะครับนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็มาฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับชุดเฟืองร่วมเกียร์ถ้าเกิดเฉพาะตัวหนอนตัวนี้เสียก็ มีแยกขายนะครับนะฮะบอกตรงๆเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะแยะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะก็เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ